โพลที่เมื่อวานนี้นะครับก็คือตอนนี้คุณฮิลลารีคลินตันนะฮะก็ได้คะแนนนำคุณทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ของริพับลิกันอยู่ประมาณ สี่สิบหกจุดสี่ ต่อ สี่สิบสี่จุดแปด นะครับแต่ว่ากระแสข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าหลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ได้มีการออก จดหมายเบื้องต้นนะครับว่าการสืบสวนในเรื่องของอีเมลของคุณคลินตันครั้งที่สองเนี่ยก็คือตอนนี้ยังไม่ได้พบความผิดอะไรนะครับผมฉะนั้นก็เลยมีแนวโน้มว่าในในช่วงโค้งสุดท้ายสุดๆเนี่ยในช่วงเฮือกสุดท้ายของการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเห็นการตีตื้นของคุณคลินตันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าคุณคลินตันได้เนี่ยสภาเนี่ยค่อนข้างแตกก็คือว่าซีเนตหรือว่าวุฒิสภาเนี่ยอาจน่าอาจจะเป็นของดิโมแครตนะครับแล้วก็เรื่องของสภาผู้แทนเป็นของริพับลิกันซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงก็คือสภาก็ถือว่าเป็นสภาแตกฉะนั้นการออกกฎหมายก็ทำค่อนข้างได้ยากนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าก็ยังมีความเสี่ยงผมว่าประเด็นในเรื่องของอีเมลเนี่ยยังยังไม่จบง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าทาง
ค่ะ
เอฟ บี ไอ ออกจดหมายฉบับที่สองออกมาแล้วว่า ในการสอบสวนเบื้องต้นนี้ไม่พบความผิดอะไรนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องรอรอดูต่อไปว่าจะมีหลักฐานใหม่ๆอะไรขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเหมือนเหมือนกับเป็น จุดอ่อนของคุณคลินตันเลยซึ่งถ้าเผื่อคุณคลินตันได้มาแล้วมีประเด็นนี้ขึ้นมาอีกนะครับผมจนกระทั่งทำให้ เข้าไปสู่ในการบริหารราชการเนี่ยอาจจะทำให้เกิดมีการโดนท้าทายจากทางสภาได้นะครับซึ่งในระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะเป็นในประเด็นของการที่ ตัว ประธานาธิบดีเนี่ยจะต้องโนมิเนตหรือเสนอชื่อ ศาลฎีกาคนใหม่ท่านใหม่จากหลังจากที่ท่านเก่าเนี่ยได้ได้เสียชีวิตไปนะครับซึ่งการเสนอชื่อศาลฎีกาเนี่ยนะครับผมถือว่าสำคัญค่อนข้างมากเพราะว่าคำตัดสินของศาลฎีกาในอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะ บ่งชี้ แนวโน้มของกฎหมายในอนาคตได้ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยทางสภาเนี่ยอาจจะไม่ยินยอมแล้วก็ทำให้เกิดการ มีการ ทะเลาะกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะผลักดันตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้เป็นความเสี่ยงนะครับแล้วก็ถ้าอย่างรุนแรงที่สุดเนี่ยอาจจะโดนแบบกรณีนิกสันเลยก็ได้ก็คือเกิดการไม่ไว้วางใจนะครับผมพูดถึงของคุณคลินตันเนี่ยถ้าพูดของคลินตันเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับว่าความเสี่ยงก็คือมากสุดคือเรื่องของการเมืองนะของคุณทรัมป์เนี่ยผมมองว่าความเสี่ยงสุดๆนี่คือเรื่องของการต่างประเทศเพราะว่าฝั่งในด้านของการเมืองในความเสี่ยงไม่เท่าเพราะว่าไม่ได้มีเรื่องของ
ค่ะ
เคสหรือว่าการสอบสวนของ เอฟ บี ไอ อย่างในกรณีของคุณคลินตันนะครับผมแต่ว่าของคุณทรัมป์เนี่ยความเสี่ยงเนี่ยก็คือในเรื่องของนิสัยที่เขาค่อนข้างที่จะสู้ไปทั่วนะครับก็อาจจะทำให้การตกลงกับสภาทำได้ยากถึงแม้จะเป็นสภาของพรรคเดียวกันเองก็ตามนะครับผมในเรื่องของการคลังเนี่ยผมมองว่าก็เสี่ยงสูงเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ทราบกันก็คือทรัมป์เนี่ยมีนโยบายที่จะลดภาษีโดยเฉพาะลดภาษีค่อนข้างมากสำหรับคนรวยแล้วก็สำหรับธุรกิจด้วยนะครับผมแต่ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีข้อเสนอที่ชัดเจนในการที่จะไปหาในเรื่องของแหล่งรายได้ใหม่ฉะนั้นความเสี่ยงจะตกอยู่ในกับสถานะทางการคลัง ครับผมมองอย่างนี้นะครับผม มองเป็นระบบเลยแล้วกันผมมองทั้งเรื่องของตลาดทุนเรื่องของตลาดพันธบัตรเรื่องของค่าเงินนะครับแล้วก็เรื่องของทองคำในกรณีคุณคลินตันเนี่ยผมมองว่าถ้าเผื่อผลของคุณคลินตันได้นะครับในในในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะในวันพุธบ้านเราเนี่ยก็จะเริ่มทราบกันเนี่ยก็จะทำให้ในเรื่องของหุ้นเนี่ยขึ้นในระยะสั้นค่อนข้างมากนะครับเป็นคล้ายๆว่า knee jerk นะฮะโดยอาจจะขึ้นถึงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ แต่ในสามเดือนต่อไปเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่ลดลงสาเหตุที่แนวโน้มที่ลดลงนะครับก็เพราะว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับโดยผมมองว่าก็คือหุ้นเนี่ยอาจจะขึ้นประมาณ สี่ถึงห้าร้อย จุดหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ในในช่วงสั้นแต่ว่าตกลงในของอเมริกาเนี่ยตกลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะของไทยก็เช่นเดียวกันถ้าถ้าของเราเนี่ยถ้าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะระดับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็อาจจะขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ จุดนะฮะและในสามเดือนก็อาจจะตกไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นทำนองเดียวกับอเมริกา ถ้าในเรื่องของพันธบัตรนะครับมาในระยะสั้นก็ ถ้าคุณคลินตันเข้ามาแนวโน้มก็คือพันธบัตรจะเด้งขึ้นนะครับผลตอบแทนพันธบัตรจะเด้งขึ้นแล้วในระยะต่อไปก็คือจะลดลงนะครับเพราะความเสี่ยงจะมีมากขึ้นนะครับส่วนค่าเงินเนี่ยสิ่งที่ผม มองไว้ก็คือว่าในระยะสั้นในค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นฉะนั้นค่าเงินบาทเราจะอ่อนค่าลงในระยะสั้นนะฮะสามสิบห้าบาทเราอาจจะเห็น สามสิบห้าจุดห้า ในในหนึ่งสัปดาห์ได้
ค่ะ
นะครับและในสามเดือนต่อไปเราอาจจะเห็นเรื่องของค่าเงินอ่อนไปถึง สามสิบหกจุดห้า ได้ครับส่วนทองคำก็จะมีแนวโน้มที่ปรับขึ้นนะฮะส่วนกรณีของคุณทรัมป์ได้นะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าแน่นอนว่าหุ้นคงตกยาวนะฮะหุ้นของ อเมริกาอาจจะเห็นการตกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน อาจจะไปถึงเหลือเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปลายๆได้นะครับผมหุ้นไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะตกในช่วงสั้นแต่ว่าในช่วงต่อไปเนี่ยอาจจะมีเห็นการขึ้นบ้างเพราะว่าเฟดคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมในเรื่องของค่าเงินเลยแล้วกันผมมองอย่างนี้ว่าถ้าทรัมป์ได้เข้ามาในค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะฮะค่อนข้างมากเพราะว่าเอ่อทำคนค่อนข้างกังวลแล้วก็หันไปถือถือสกุลอื่นๆแทนอย่างเช่นค่าเงินเยนนะฮะส่วนค่าเงินบาทในระยะสั้นเราจะเห็นการแข็งค่าขึ้นค่อนค่อนข้างมากนะฮะแข็งค่าขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันก็คือจาก สามสิบห้า ก็อาจจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นะครับผมนะฮะแล้วก็ระยะต่อไปก็อาจจะอ่อนลงนิดหน่อยนะครับส่วนทองคำยังไงก็แพงขึ้นนะฮะก็อาจจะเห็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้ในระยะต่อไปครับผม